สวัสดีครับสำหรับการมานมัสการวัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาถึงคลิปที่ 3 กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาสักการะองค์พระธาตุดอยสะเก็ดซึ่งถือเป็นหัวใจของวัดนี้ เพราะเป็นที่บรรจุองค์พระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเกศาธาตุตามตำนานที่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปนะครับสำหรับองค์พระธาตุชั้นนอกสุดที่เราเห็นอยู่นี้ มีความสูงประมาณ 30 เมตร สร้างขึ้นใหม่เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว ครอบองค์พระธาตุองค์เดิม ส่วนองค์พระธาตุชั้นใน ตามประวัติกล่าวว่าสร้างไว้เมื่อกว่า 80 ปีที่แล้ว มีลักษณะศิลปะเป็นแบบล้านนา ชั้นในสุดเป็นเจดีย์หินที่พญานาคเนรมิตไว้ บรรยากาศมีความเข้มขลังน่าสักการะเป็นอย่างยิ่งครับ